นี่นะครับ อันตรายของ คนเดินป่านะครับ ผมเกือบเหยียบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ทุกคน สั่นเลย สั่นทั้งตัวเลยครับ โอ้ย โอ้ยทุกคนครับ สั่นทั้งตัวเลยครับ ผมเป็นคนที่กลัวมากเลยนะครับ ทุกคนดูครับ เขาเห็นผมแล้วเขาเห็นผมแล้วไปเลยครับ โอ้ทุกคน โอ้ย ขาสั่นเลยครับ โอ้ ตัวประมาณเท่าแขนได้นะครับทุกคน ตัวประมาณเท่าแขนผมอย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมซูมเข้าไปครับผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับทุกคน โอ้อันตรายของคนเดินป่าครับ